หลังจากที่หลายบริษัทนะคะได้มีการปรับการทำงานมาเป็นรูปแบบของ Remote Working หรือว่าบางบริษัทนะคะก็เป็น Hybrid Working ค่ะ มีเสียงจากพนักงานหลายคนเลยนะคะที่รู้สึกว่าเขาขาด work life balance ในการทำงาน แล้วก็เรื่องของการ burn out กับการทำงานที่มันมากขึ้นนะคะพอเวลาที่เราทำงานที่บ้านเนี่ยบางที่ก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาเริ่มงานที่แน่นอน ไม่มีเวลาเลิกงานที่แน่นอน จนทำให้แม้แต่เวลาหลังเลิกงานเนี่ยอาจจะยังแบบมีไลน์เด้งขึ้นมาเรื่องงานอยู่เลยนะคะแบบงานอยู่กับตัวเราตลอดเวลาเหมือนกับที่โทรศัพท์อยู่กับตัวเรา จนมันไม่มีเวลาที่เราจะได้ใช้ชีวิตส่วนตัวของตัวเองนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาแอปฟรีที่จะช่วยในเรื่องของการเริ่มต้นให้คุณแยกการทำงานนะคะออกมาจากชีวิตส่วนตัวได้ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างในเรื่องของ online workspace นะคะแบบครบ loop เลย เราก็ขอแนะนำให้รู้จักกับ Lark Suite ค่ะ แล้วก็ถ้าหากอยากจะรู้ว่า Lark เนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่านะคะและต้องการที่จะได้รับคำตอบในตอนนี้เลย ก็สามารถที่จะกดข้ามไปที่ส่วนหลังได้นะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เราจะมี description box อยู่ด้านล่าง แล้วก็เอิงได้ทำ timestamp ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะไปดูกันได้เลยที่หัวข้อที่ชื่อว่า Lark เหมาะกับใครค่ะ จริงๆ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่มีคนขอให้ Review มานานมากๆแล้วค่ะ แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้เนี่ย Lark เขามีการพัฒนาที่เยอะมากขึ้นมากๆ จนต้องบอกว่าถ้าจะให้หยิบของเขามาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆนะคะ ในวันนี้ก็เลยได้หยิบบางส่วนมาลองพูดที่คิดว่าน่าจะได้ใช้กันแน่ๆค่ะ ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่า Lark คืออะไรนะคะ Lark หรือว่า Lark Suite เนี่ยเป็นแชทแพลตฟอร์มค่ะสำหรับการทำงานโดยเฉพาะเลยนะคะ อยู่ภายใต้บริษัทของ Lark Technologies นะคะ ซึ่ง Lark Technologies เนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้ ByteDance อีกทีหนึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่สัญชาติจีนนะคะ เป็นบริษัทแม่ของ TikTok อีกด้วยค่ะ และเขาเนี่ยถูกใช้ในหลากหลายบริษัททั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เลย เช่น Carol นะคะ ตัว Mi นะคะ Lalamove เอ่อ Blockmart ตัวของ Klook หรือว่า Karl Lagerfeld นะคะ และรวมไปถึงเป็นเครื่องมือที่เขาเลือกมาใช้ในบริษัทแบบอันแรก ๆ เลยอีกด้วยนะคะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นค่ะ คือเขาได้มีการทำแบบการ Review ในตัวแอปพลิเคชันตรงนี้มากกว่าหมื่น Review แล้วก็ได้คะแนนเฉลี่ยสูงมาก ๆ ที่ สี่จุดห้า คะแนนด้วยกันค่ะ ซึ่ง Lark นะคะสามารถที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีทั้งบนตัวของเว็บไซต์เองในตัวของ Desktop App นะคะ แล้วก็บนสมาร์ทโฟนอีกด้วยค่ะ กลุ่มผู้ใช้งานของ Lark เนี่ยคือเขาได้เล็งเห็นในตัวของปัญหานะคะของการทำงานหรือว่าการเอาแอปต่างๆ หลาย ๆ แอปเนี่ยมาใช้ร่วมกันนะคะ ซึ่งไอตัวแอปแชทที่เราใช้อยู่ในการทำงานเนี่ยมันดันไม่ได้มีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการทำงานของเราอยู่ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อเวลาที่แบบว่าเราตอบแชทของเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีเรื่องของการนัดประชุม การยิงเข้าปฏิทินต่าง ๆ หรือว่าการเข้าไปในซูมการเด้งไปเรื่องของการแชร์ไฟล์นู่นนี่นั่นโน่นนะคะ Lark เนี่ยมันก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ ก็คือปัญหาในเรื่องของการสับเปลี่ยนแอปไปมาทำให้ตัวเขาเองพัฒนาตัวเองมาเป็นเรื่องของ Chat Centric Workspace นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยฟีเจอร์สำคัญของเขาเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เรื่องของการสื่อสารเป็นหลักเลย ก็คือเรื่องของการพิมพ์นะคะ message การ call การปฏิทินเรื่องของ Cloud Document ต่างๆนะคะรวมไปถึงการมี integration นะคะเข้ากับ Software อื่นๆ อีกด้วยค่ะ นี่เลยเป็นจุดที่ทำให้ Lark เป็นแอปพลิเคชันที่พิเศษกว่าหลาย ๆ แอปแชทเลยค่ะ แล้วก็ เขาเนี่ยสามารถที่จะรวมเครื่องมือทุกอย่างมาอยู่ที่ตัวเขาได้เยอะมากจริงๆ ไว้ในที่เดียวจริงๆนะคะทำให้ไม่ต้องสลับแอปไปมาในการใช้งาน จะ work from home ก็สามารถที่จะทำงานได้ง่าย แล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันอยู่ในแอปเดียวกันทั้งบริษัทมาตั้งแต่แรก สามารถที่จะสร้าง workspace ในการทำงานพร้อมกับฟังก์ชันที่ครอบคลุมด้วยฟีเจอร์หลากหลายอย่างอย่างที่เราได้พูดไปในเบื้องต้น แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีส่วนอื่นๆอีก อย่างเช่นเรื่องของการทำ online document การทำชีตต่างๆ แล้วก็ระบบเรื่องของ approval และอีเมลอีกด้วยค่ะ ฟีเจอร์แรกที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็น Lark Messenger ค่ะ ถ้าหากว่าใครเบื่อกับการสไลด์ห้าทีเพื่อหาไลน์เพื่อนของเรานะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เขาสามารถที่จะทำทุกอย่างได้เหมือนกับแอปแชทแบบที่เราต้องการเลย การสร้างกลุ่มเป็นแผนกเป็นทีม การเชิญคนนอกองค์กรเข้ามาในแชทเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน นอกจากเรื่องของการเป็นแอปแชทนะคะ ที่ทำได้คือเขาเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการทำงานของเราได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวของ Chat Centric ค่ะที่เขามี Ecosystem ผูกเข้ามานะคะ อย่างเช่นตัวของ Task Management Tool การทำ Leave Request หรือว่า Approval อื่นๆนะคะ รวมไปถึงการสร้าง Meeting การนัดหมายด้วย คือองค์กรไหนนะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ใช้ในตัวของ Task Management Tool อยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะสร้าง Task ผ่านทางแชทใน Lark ได้นะคะ Assign คนการตั้ง Deadline ต่างๆเนี่ย พวกนี้ก็คือทำได้หมดเลย รวมไปถึงการนัด Meeting ในระบบปฏิทินของ Lark เองด้วยนะคะ ที่สำคัญคือยังมีฟีเจอร์สำหรับการแปลภาษาที่ทำได้มากกว่า หนึ่งร้อย ภาษาผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะ ก็คือถ้าหากว่าบริษัทไหนเนี่ยมีการทำงานร่วมกับบริษัทอื่นๆ หรือมีการสื่อสารในภาษาอื่นๆ ร่วมมากๆเนี่ย ตัวนี้ก็น่าสนใจค่ะ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องการจะใช้ตัวของ Task Management ที่มันจริงจัง มีการ tracking มากๆนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะมากขนาดนั้นค่ะ แล้วก็นอกเหนือไปจากฟีเจอร์ทั้งหมดในส่วนของแชทนะคะ เขายังสามารถที่จะดึงบอทเข้ามาในแชทได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งให้ตัวแชทบอทเนี่ยมันมีการแจ้งเตือนของ task ที่มันค้างอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่ได้เน้นย้ำไปเลยค่ะ ก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยสามารถที่จะแยกเรื่องของงานกับเรื่องส่วนตัวไว้เป็นสัดเป็นส่วนได้เป็นอย่างดีค่ะ การวิดีโอคอลนะคะก็สามารถจะใช้งานได้ฟรีแบบจำกัดเวลา หกสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เชิญได้มากถึง ห้าสิบ คนด้วยกันค่ะ แต่ว่าสำหรับแบบโปรนะคะจะมีเรื่องของ Meeting Lobby แล้วก็ Break out ห้อง Meeting ต่างๆเนี่ยออกมาเป็นห้องย่อยสำหรับ Discussion ได้มากถึง ห้าสิบ ห้อง แล้วก็เชิญคนได้สูงสุดถึง ห้าร้อย คนค่ะจำกัดเวลาที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะโดยจะเป็นการส่งลิงก์คำเชิญไปให้ใช้ แล้วก็กดจอยได้แบบไม่ต้องใส่รหัสก็ได้ค่ะ แบบโปรเนี่ยถือว่าเขาทำเรื่องของห้อง Meeting อ่ะได้โหดมากๆแบบจัดสัมมนาได้เลยนะคะสำหรับบริษัทที่มีพนักงานอยู่ทั่วโลก แล้วก็สามารถที่จะทำเรื่องของการไลฟ์สดการประชุมนะคะผ่านทางตัววิดีโอนี่ค่ะโดยที่จะมีการเชื่อมต่อเรื่องของตัว live stream กับตัว YouTube Facebook นะคะก็คือทำได้เลย แล้วก็สำหรับในฝั่งของ Enterprise นะคะก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของฟีเจอร์ Subtitle ค่ะ ตัวนี้มันจะแบบแปลงสิ่งที่เราพูดออกมาเป็น Subtitle ให้แบบ real time คือไม่แน่ใจนะคะว่ามันจับได้เป๊ะมากน้อยแค่ไหนแต่โดยรวมภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือถือว่าทำได้โหดมากๆในประมาณหนึ่งเลยค่ะ หลายคนนะคะอาจจะใช้ Planner ในการบันทึกตารางงานตารางประชุมในแต่ละวัน แล้วก็ต้องคอยเปิด Planner ดู task ของตัวเองดู meeting ต่างๆเองค่ะ แต่ว่าใน Lark นะคะคุณสามารถจะบันทึกงานหรือว่าการประชุมนะคะในแต่ละวันลงในปฏิทินในแอปได้เลยนะคะ มันจะดีกว่าตรงที่เวลาที่เรากดเข้าประชุมอะไรสักอย่าง หรือว่าการคลิกเข้าลิงก์อะไรต่างๆของประชุมเนี่ยมันก็สามารถจะกดผ่านทางตัวปฏิทินของ Lark ได้โดยตรงค่ะ ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะกับการที่คุยในที่หนึ่งไปสร้างอีเวนต์ในที่หนึ่งในปฏิทินนะคะแล้วก็กลับมา confirm ว่าแบบทำยังไงไม่ทำยังไงเข้าไปรับเรื่องของเอ่อ confirm meeting ในอีเมลอีกทีหนึ่งหรือว่าการที่จะแบบว่าเอาลิงก์เนี่ยมาให้กับเขาก็คือมีการส่งต่อกันไปหลากหลายที่มากๆ แต่ว่าในตัวของ Lark เนี่ยคือมันทำให้ขั้นตอนเหล่านี้มันง่ายมากขึ้นค่ะ คือเขาจะมีบอทผู้ช่วยในตัวของแชทนะคะ แล้วก็ในตัวของตัวปฏิทินเนี่ยเป็นการส่งคำเชิญไปให้กับเขา แล้วก็แจ้งเตือนนัดต่างๆ ให้รวมไปถึงกิจกรรมที่มีการทำซ้อนกันให้โดยอัตโนมัติค่ะทำให้มันหมดห่วงไปได้หลาย ๆ เรื่องอย่างอย่างเช่นเรื่องของการประชุมที่มาสาย หรือว่าการช่วยในเรื่องของการจัดการเวลาที่ทำได้ดีขึ้นนะคะ แถมเขายังสามารถจะติดตามปฏิทินของทีมของเรา หรือว่าของเพื่อนร่วมงานของเราคนอื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะทำให้เรารู้ว่าเออตอนนี้คิวงานเป็นยังไง แต่ละคนว่างไหม ถ้าหากว่าจะนัดเวลาประชุมเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ต้องไปถามกันทีละคนว่าเออเป็นยังไงได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการจองห้องประชุมผ่านทางปฏิทินได้เลยค่ะ ก็คือกดเชิญผู้เข้าร่วมนะคะเป็นกลุ่มแล้วก็หรือว่าจะเป็นการกดแบบรายคนก็ได้เหมือนกันค่ะ และตอนนี้นะคะเขาก็สามารถจะเชื่อมต่อกับทางของ Google Calendar ได้นะคะ ที่หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะใช้กันอยู่แล้วได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันทำให้ทุกอีเวนท์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันมารวมอยู่ที่ Lark ที่เดียวค่ะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่เขาใช้ปฏิทินตัวอื่นอยู่ มันจะมีตัวของเอ่อ CalDev นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการ sync ปฏิทินเนี่ยเข้ามากับอุปกรณ์ของเรา ในส่วนนี้ถือว่ามันยังมีแบบการทำขั้นตอนหลาย ๆ ขั้นตอนอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะ อย่างที่บอกไปว่า Lark เป็น Workspace ค่ะ เขาไม่ได้มีแค่ในเรื่องของแชท แต่ว่ายังมีเรื่องของ Online Document การทำชีตแล้วก็ Bitable นะคะในตัวของแอปของเขา ที่ทุกคนเนี่ยสามารถจะสร้างเอกสาร การแก้ไข การแชร์เนื้อหากันได้ แล้วก็มีการแก้ไขแบบ Real Time ได้ค่ะ ในส่วนของ Doc และ Sheet นะคะก็ทำงานได้มากกว่าการใช้เอกสารทั่วไปตรงที่เขาจะเป็นรูปแบบของ Rich Text ค่ะ สามารถจะแทรกตัวมัลติมีเดีย เช่น ตัวไฟล์วิดีโอนะคะการปักหมุดข้อความ checklist หรือว่าการแท็กคนต่างๆ เข้ามาได้ แล้วก็กำหนด due date ได้ค่ะ คอมเมนต์ได้ แล้วก็รวมไปถึงการทำในตัวของ mind map การลิงก์ไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเข้ามาค่ะ ที่น่าสนใจก็คือการทำในตัวของ Bitable Data Sheet นะคะ ที่จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างตัว Spreadsheet กับตัว Database เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับแบบแหล่งเก็บข้อมูล คือความซับซ้อนของมันเนี่ย มันจะใช้งานได้ไม่ลึกเท่าโปรแกรมขนาดใหญ่นะคะ จึงเหมาะกับในตัวของบริษัทเล็กๆ ที่อาจจะไม่ได้มีโปรเจกต์ที่ล้นมือมากขนาดนั้น หรือว่ายังไม่ได้นำตัว Software เฉพาะทางมาใช้ ก็สามารถจะเอาตัวนี้มาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นในส่วนของ Project Management นะคะที่ใช้ตัวของ Bitable เนี่ยในการสร้าง template ของ Task Management แทนได้ ซึ่งก็จะปรับแต่งได้หลากหลายมุมมองค่ะ อย่างเช่นเป็นตัว list ตัว Gantt chart ตัว Kanban board นะคะ ตัวของ Gallery การใส่ priority ต่างๆ การมี status นะคะ แล้วก็การทำ deadline พร้อมกับมีเรื่องของการแจ้งเตือนรวมไปถึงการ assign ให้กับทีมได้อีกด้วยค่ะ ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มีคนสนใจก็คือเรื่องของการตั้ง โอ เค อาร์ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะใส่องค์ประกอบแบบ Rich Text ได้นะคะ แต่ว่าด้วยหน้าตาที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวของ Google Doc แล้วก็ Microsoft Word ในประมาณนึงนะคะ มันทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่คุ้นไม่ชินมือเลยกับการใช้งานบน Lark Document ตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าฟีเจอร์นี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่ทำให้ตัว Lark Suite เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถจะสื่อสารในองค์กรได้แบบไม่ธรรมดาเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของระบบต่างๆ อย่างเช่นตัวของ attendance นะคะ ไว้ check in check out การทำงานของเรา หรือว่าการทำเป็นเรื่องของระบบ automation ภายใน Lark เอง ผ่านทางตัวของ Lark Flow นะคะ แล้วก็มีตัวของ approval ให้ใช้งานผ่านทางแชทได้โดยตรงค่ะ เอามาประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลย ถ้าหากว่าลองไปดูนะคะ มันจะมีเรื่องของอย่างเช่นแบบการขอวันลา การขอ โอ ที การเบิกอุปกรณ์เป็นต้นค่ะ ในฟีเจอร์ต่างๆ พวกนี้ค่ะ มันเป็นฟีเจอร์ส่วนเสริมนะคะ ที่เราจะต้องใช้งานผ่านทางตัว Desktop App ของ Lark แล้วก็มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Workplace อยู่นะคะ แล้วก็สามารถจะเอ่อเห็นฟีเจอร์อื่นๆที่มันเป็นตัวเสริมในตรงนั้นได้อีกเยอะเลย ก็ลองคลิกเข้าไปเล่นดูกันค่ะ เพื่อให้การเปิดอ่านหรือว่าการส่งอีเมลง่ายขึ้นนะคะ Lark เนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวของ Gmail ได้แบบเหมือนเป็นการเอา Inbox เนี่ยเข้ามาไว้ในแอปโดยตรงเลยนะคะ ก็เปิดอ่านได้ส่งเมลได้ก็ทำได้ง่ายๆค่ะจาก Lark เลยนะคะ สามารถจะตั้ง priority ต่างๆให้กับอีเมลที่สำคัญได้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือการส่งอีเมลแล้วก็การเลือกผู้รับเป็นกลุ่มแชทได้ทันที คือทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลาแบบส่งไปทีละคนนะคะ คืออย่างในตัวฟีเจอร์ที่เป็นการส่งเป็นกลุ่มเนี่ยอันนี้มันจะมีการสร้างในตัวของ Gmail ได้อยู่แล้ว แต่ว่าบางเจ้าหรือว่าเรามีแบบเหมือนเรื่องของการทำอีเมลที่เป็น วี พี เอ็น อะไรพวกนี้เราอาจจะไม่มีฟีเจอร์ตรงนี้ ถ้าหากว่าสามารถจะเชื่อมต่อเข้ามาในส่วนนี้ได้เนี่ยก็มองว่าเออจริงๆ อันนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้การส่งอะไรต่างๆของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าต้องการที่จะส่งในเรื่องของตัวประกาศเนี่ยหรือว่าอะไรก็ตามที่มันสำคัญให้ทั้งทีมพร้อมกัน หรือว่าพร้อมทั้งแผนกนะคะก็สามารถจะทำได้เลย อีกอย่างนะคะที่มันเข้ามาแก้ pain point ของหลายๆคนก็คือเวลาที่เราแชร์ไฟล์อะไรบางอย่างออกไปนะคะหลายๆคนมักจะลืมในเรื่องของการแก้ access นะคะตรงจุดนี้ Lark Email เนี่ยมันจะมีแถบนะคะที่ทำให้เราแบบตั้ง access แบบเห็นง่ายๆ เห็นจ่าๆแบบเด่นๆเลยนะคะปัญหาในเรื่องของการลืมที่จะกดเปลี่ยน access ก่อนแชร์ให้กับคนอื่นๆมาแก้ต่อก็จะหมดไปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มองว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่น่าสนใจเหมือนกัน สำหรับข้อดีของตัว Lark Suite นะคะหนึ่งเลยคือมันมีฟีเจอร์ที่สนับสนุนการทำงานร่วมกันแบบเป็น Ecosystem ค่ะ นอกไปจากการสื่อสารพื้นฐานอย่างตัวของแชทวิดีโอที่ทำกันได้อยู่แล้ว ยังมีฟีเจอร์อื่นที่มันจำเป็นในเรื่องของการทำงานของเราอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวของปฏิทิน Online Document แล้วก็ตัวของอีเมล หรือว่าจะเป็นฟีเจอร์เสริมอื่นๆในตัว Workplace ที่ช่วยให้การทำงานเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในบริษัทที่ต้องการเริ่มนำเทคโนโลยีบางส่วนเข้ามาใช้ในตัวบริษัทเองนะคะ Lark Suite เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆ แถมยังสามารถจะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนในข้อสองนะคะคือส่วนตัวเลยจริงๆ จากที่มองในฟีเจอร์ที่มันเยอะแยะมากมายเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่ชอบที่สุดเลยคือวิดีโอ มันสามารถจะ break down ออกมาได้แบบโหดมากๆอ่ะสำหรับบริษัทใหญ่ๆที่มีพนักงานเยอะๆนะคะหรือว่ามาจากหลากหลายที่ทั่วโลกก็ใช้งานได้ดี ส่วนข้อที่ สาม เลยก็คือเรื่องของข้อมูลต่างๆ มันถูกจัดเก็บอยู่บนระบบคลาวด์ที่ใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็ไม่กินความจำของเครื่องด้วยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะย้ายเครื่องก็ไม่กังวลว่าแบบข้อมูลต่างๆพวกนี้จะหายไปไหมจะดูดข้อมูลออกมาหมดหรือเปล่าค่ะ ส่วนในข้อ สี่ นะคะคือมันมีฟีเจอร์ที่ช่วยในเรื่องของการสื่อสารในภาษาต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ลดอุปสรรคในเรื่องของทางภาษานะคะคือจากก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีแบบหลายฟีเจอร์มากๆ ที่เหมาะกับองค์กรใหญ่หรือว่าบริษัทข้ามชาติที่มีพนักงาน แล้วก็ลูกค้าทั่วโลกนะคะอย่างเช่นแบบการเพิ่มตัวบอทแปลภาษาในตัวของแชทหรือว่าการทำตัว real time subtitle ค่ะ สำหรับในส่วนของข้อจำกัดนะคะก็จะมีอีกหลากหลายจุดที่คิดว่ามันสามารถที่จะทำได้ดีมากกว่านี้ หรือว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คืออย่างเช่นข้อแรกเลยก็คือบางฟีเจอร์เนี่ยมันยังไม่ได้ครอบคลุมในการทำงานสำหรับองค์กรขนาดใหญ่มากขนาดนั้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีการใช้งานหลาย ๆ ส่วนที่เรารู้สึกว่าเออสิ่งนี้เหมาะกับองค์กรหลากหลายขนาดนะคะ แต่ว่าเอิงเองเนี่ยก็มองว่ามันยังมีจุดบางจุดที่เหมาะกับการใช้งานง่าย ๆ หรือว่าขนาดเล็กๆนะคะในโปรเจกต์ย่อยๆ มากกว่า เช่นในส่วนของตัว Project Management ค่ะที่ถึงแม้เราจะสามารถใช้ในตัวของ Bitable แทนได้ แต่สำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะคะหรือว่าส่วนที่มีการ tracking อย่างจริงจังนะคะการใช้ Software ที่เฉพาะทางไปเลยเนี่ยมันจะเหมาะสมที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาจะมีฟังก์ชันที่มันจัดหนักจัดเต็มมากกว่าอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะเลย ถ้าหากว่าเป็นบริษัทที่มีหลายโปรเจกต์หรือว่ามีการทำงานแบบ cross functional team หรือมี workflow ที่ค่อนข้างใหญ่ต้องการเน้นไปในเรื่องของ task management จริงๆนะคะการสร้าง task ในแชทของ Lark เนี่ยหรือการใช้ในตัวของ task management ในตัวของ Bitable เนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์ได้ไม่เต็มที่เท่า Software เฉพาะทางอย่างเช่นตัวของ ClickUp Monday dot com Asana หรือ Jira สำหรับสาย developer นะคะด้วยการทำงานของเขาที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะแล้วก็มีความครอบคลุมยืดหยุ่นมากกว่า ส่วนข้อที่ สอง ก็คือเรื่องของราคาค่ะที่มันกระโดดมากๆ ต้องบอกว่า Lark เนี่ยจริงๆเขาถือว่าใจกว้างนะคะเพราะว่าใช้งานได้ฟรีสำหรับสมาชิกสูงถึง ห้าสิบ คน แต่สำหรับบริษัทที่มีสมาชิกมากกว่า ห้าสิบ ไปปุ๊บเนี่ยราคาจะกระโดดพุ่งขึ้นทันทีนะคะถ้าหากว่าใครมีพนักงานแบบค่อนข้างจะเยอะ หรือว่ามีเรื่องของการเน้นแอปแชทอย่างเดียวเนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ อย่างตัวของ Slack เองในฟีเจอร์เสียเงินนะคะราคาต่อคนต่อเดือนเนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดจุดสองห้า เหรียญนะคะ สาม คือเรื่องของรูปแบบหน้าตาการใช้งานที่มันแตกต่างค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ถนัดการใช้งานผ่านทางตัวของ Google Docs Google Sheet อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า Lark Doc แล้วก็ Sheet เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นหน้าโล่งๆ ไม่ได้มีแถบเครื่องมือข้างบนเหมือนทางตัวของ Microsoft Word ตัวของ Google Doc นะคะ ถ้าจะแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรทีหนึ่งเนี่ยมันจะต้องคลิกที่เครื่องหมายด้านบนเป็นเครื่องหมายบวกในแถบแบบด้านซ้ายนะ จุดนี้มันจะทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยมันไม่ชินสักเท่าไหร่ หรือถ้าคนที่เราต้องการที่จะส่งงานให้เขาไม่ได้ใช้ Lark อยู่เนี่ยการแชร์หรือว่าการนำไปแก้ต่อในทาง Google Doc หรือว่า Sheet ในตัวของ Microsoft เนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากกว่าค่ะ สี่ นะคะ การใช้งานมันยังไม่ได้เสถียรมากขนาดนั้น คือจากที่ลองใช้มาเนี่ยมันจะเจอปัญหาบางฟีเจอร์ที่ใช้งานบนตัว Desktop App บ้าง บางฟีเจอร์ที่ใช้งานในแอปแล้วก็เด้งกลับมาเว็บบ้าง อย่างในตัวของ Workplace Feature นะคะ จะทำให้โหลดแอปมาใช้ พอใช้แอปเสร็จปุ๊บ จะเข้า Doc เด้งกลับไปที่เว็บ ทำให้ความรู้สึก seamless ในการใช้งานตรงนี้มันไม่ได้สมบูรณ์มากขนาดนั้นค่ะ ทุกคนสามารถเริ่มต้นใช้งาน Lark Suite ได้ฟรีค่ะ เชิญสมาชิกได้สูงสุดถึง ห้าสิบ คน แชทได้ไม่จำกัด แต่สำหรับวิดีโอเนี่ยจะจำกัดในเรื่องของระยะเวลา หกสิบ นาทีนะคะ มาพร้อมกับในตัวของระบบแปลภาษาในแชท แล้วก็ storage ที่ความจุประมาณ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ค่ะ ส่วนของโปรนะคะ เชิญคนได้สูงสุดที่ ห้าร้อย คน meeting ได้ที่ ห้าร้อย คนเหมือนกันนะคะ ระยะเวลายาวถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พร้อมด้วยความจุที่ หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็การวิดีโอคอลที่สามารถ break down ห้องออกมาได้หลากหลายห้องนะคะดังนั้น Lark เหมาะกับใครบ้างนะคะ Lark เหมาะกับเจ้าเล็กๆที่ต้องการใช้งานแอปแชทฟรีที่มีฟีเจอร์การใช้งานที่มันโหดมากๆ แล้วก็เหมาะกับบริษัทใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ ด้วยฟีเจอร์ที่ทำมาค่อนข้างจะล้นเหลือในประมาณนึงเหมือนกัน รองรับการใช้งานของคนได้จำนวนมากทั้งในระบบของแชทแล้วก็วิดีโอรวมไปถึงระบบหลังบ้านนะคะ แต่การใช้งานแบบครบ loop ของ Lark เนี่ยในทุกฟีเจอร์จริงๆ อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นทางเลือกสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าความจริงๆแล้วในการเลือกระบบตัวของแบบ Workplace มาใช้ในการรวมศูนย์ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าเราเอาข้อมูลเนี่ยลงไปใช้ในนั้น อย่างเช่น เรามีการรวบรวมไฟล์งานต่างๆ ไว้ในระบบใดระบบหนึ่งไม่ใช่แค่ Lark นะคะ คือคือมันเป็นการเปลี่ยนสักทีนึงอ่ะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะคะ นอกจากการสอนพนักงานให้ใช้ตัว Software ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันยังรวมไปถึงเรื่องของการย้ายฐานข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านั้นอีกด้วยค่ะ แล้วก็ด้วยในเรื่องของระบบการเชื่อมต่อในปัจจุบันเนี่ยระบบของ Google Workspace เนี่ยมันยังทำได้ค่อนข้างดีกว่า แล้วก็เป็นความ global มากกว่า การเชื่อมต่อมันก็มี เอ พี ไอ ที่รองรับเยอะกว่ามากๆค่ะ ยังไงก็ตามยังมองว่า Lark เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับบริษัทที่ยังไม่มีฐานข้อมูลที่เยอะนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะใช้ในเรื่องของแอปแชทเป็นหลักนะคะ คือทำให้การติดต่อสื่อสารในบริษัทเนี่ยมันทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเรื่องของ private space มากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็อยากให้ลองให้มาใช้ Lark กันดูเหมือนกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคลิปนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ หลายๆคลิปของ The Growth Master เราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ แต่เรามองว่าเออมันเป็น Software ที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะมานำเสนอให้หลายๆคนได้ลองใช้งานกันค่ะ Lark ไม่ใช่แค่แชทแพลตฟอร์มธรรมดาที่ช่วยเรื่องของการแยกพื้นที่ส่วนตัวออกจากพื้นที่การทำงานเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็น all in one tool ที่มีฟีเจอร์ตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของการทำงาน แถมยังสามารถจะใช้งานได้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาว่าเครื่องมืออะไรเจ๋งๆสำหรับการใช้งานเนี่ย Lark ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพการทำงานในองค์กรของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีไอเดียนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะแชร์ อยากจะบอกต่อ อยากจะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย เอามาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ใน We Need to Talk ค่ะ